หลังที่ 3นะครับหมานนะครับกุ้งนะ ครับ เยอะเลยนะครับกุ้งนะ ลูกปลาเต็มเลยนะหลังนี้ครับ นี่ถ้าน่าว่าตายเลยนะ ของที่ตายก็มีนะ เยอะเลยนะครับลูกปลาครับ กุ้งก็มีนะ ครับครับสวัสดีครับผม ก็วันนี้ก็มาพบกับผมกับเรานะครับกับช่องบ่าวเด็กใต้คนเดิมนะครับครับครับ วันนี้ผมก็จะพามาเล่มุงดักกุ้งดักปลาเหมือนเดิมนะครับที่ว่าผมดักกับเหยื่อ หัวอาหารเป็ดไข่นะครับ ดักแบบ เหยื่อลอยนะครับใส่ขวดน้ำนะครับการรอบนี้ก็คือ รอบที่ 5เลยนะครับหรือว่าวันที่ 5นะครับก็วันที่ 4นะครับก็ผมว่าจะเก็บกลับนะครับก็พอดีเหยื่อมันก็ยังเหลือเยอะนะครับก็เลย ตั้งไว้โตนะครับแต่ว่าก็คือผมเก็บกลับไป2หลังนะครับก็เหลือที่ว่าดักอยู่ก็ทั้งหมด4หลัง นะครับแต่ว่านั้นนะครับก็รอบนี้นะครับผมทิ้งไว้ก็คือ2 วัน 2 คืนนะครับ ก็พอดีเมื่อวานก็ไม่ว่างนะครับเพราะว่าเมื่อวานทำงานทั้งวันเลยนะครับ ทำงานตั้งแต่เช้านะครับนั่นก็ ไม่โหลดนะครับก็เลยไม่ว่างมาดู นะครับก็วันนี้ก็ลงไปลุ้นกัน นะครับว่า2 วัน 2 คืนนะครับกับเหยื่อ หัวอาหารเป็ดไข่นะครับที่ว่าดักแบบใส่ขวดลอยนะครับจะมานไม้ นะครับ ก็ไปลุ้นกันนะครับว่ากุ้งจะตายไม้นะครับกับไม้ที่ว่าผมดักก็คือไม้น้ำลึกนะครับมาน้ำก็ประมาณ 2-3 เมตรนะครับ ก็ไปลุ้นกันนะครับว่ากุ้งมันจะตายไหมนะครับ ก็คือปลาก็คือตายแน่นอนนะครับแต่ว่ากุ้งนะครับเดี๋ยวเราไปลุ้นกันครับนะครับเดี๋ยวเราก็ไปลุ้นกันเลยนะครับหลังแรกครับ นะครับเราก็ไปลุ้นกันเลยนะครับ ครับ วันนี้ครับผมก็จะเก็บกลับแล้วนะครับสี่หลังนะครับ ก็คอยมาดักต่อนะครับก็ทิ้งไว้สัก ประมาณ 4-5 วันนะครับเพราะว่าช่วงนี้ครับ ไม่ค่อยว่างเลยนะครับ ก็ไปลุ้นกันนะครับว่ากุ้งจะตายไหมนะครับ แต่ปลาก็คือตายแน่นอนนะครับ ก็ช่วงนี้ก็ไม่ได้ออกตกปลาเลยนะ แต่ว่าก็ เพื่อนๆพี่ๆนาๆนั่นก็ FC ทุกคนนะครับก็ไม่ต้อง กังวลนะครับเพราะว่าคลิปผม ตุนไว้เยอะนะครับ ก็ได้ดูกัน เรื่อยๆนะครับคลิปนะครับเพราะว่าถึงว่าผมจะไม่ว่างนะครับแต่ว่า คลิปก็ ตุนไว้แล้วนะครับ การรอบนี้ก็ทิ้งไว้2 วัน 2 คืนเลยนะ นี่นะครับผมดักไว้บัวดีนะครับ3หลังนะครับ ไม้กับไม้เดิมนะครับ หน้านี้นะครับผมตั้งไว้ตรงนี้นะ หลังเลนะครับเดี๋ยวเราก็มายกกันเลยครับ ก็มาลุ้นกันเลยนะ หลังเลจะมานหรือว่าไม่มานนะ2 วัน 2 คืนนะ มีนะนี่ครับไม่เยอะนะครับกุ้งครับ หลังเลกนะครับแต่กุ้งไม่ตายนะนี่ครับกุ้งครับ แต่ปลาตายนะ ครับก็มาโตกันหลังที่สองกันเลยนะ หลังที่สองนะปลานะตายหมดเลยนะ กุ้งไม่มีนะ กับหลังที่สองนะ ปลานะ แต่เหยื่อกัน ยังมีนะครับแต่ว่าผมก็จะเทออกนะ ครับการลุ้นกันหลังที่สามนะครับ ก็เสียงดังตักน้อยนะครับหลดมาสูบน้ำนะครับ นี่นะครับหลังที่สามนะครับ หลังที่สามนะครับหมานนะครับกุ้งนะ ครับ เยอะเลยนะครับกุ้งนะ แต่เหยื่อก็ยังมีอีกนะครับกับผมก็จะเทออกเลย ก็ค่อยมาดักกันลาวนะ หลังที่สามนะครับหมานเลยนะ ครับก็เดี๋ยวก็ไปลุ้นกันลังสุดท้ายนะครับลังที่สีครับ มาลุ้นลังที่สีกันนะครับลังสุดท้ายนะ โอ้โห ลูกปลาเต็มเลยนะครับหลังนี้ครับ นี่ถ้าน่าดอดตายเลยนะ ของที่ตายก็มีนะ ครับ เยอะเลยนะลูกปลาครับ ครับกุ้งก็มีนะ เยอะเลยครับ ปลาขาว ก็เหยื่อก็ยังเยอะเลยนะครับลุงนี้นะ ก็โพ่เลยนะครับก็ผมก็จะเก็บกลับเลย นะครับ ก็สัก 3-4 วันนะครับก็ค่อยมาดักกันเราภายนี้ก็ยังมีนะ กับผมให้ดูอีกครั้งนะครับหลังดีซีนะครับนี่ครับ เยอะเลยนะครับหลังดีซีนะครับ ต่างกุ้งต่างปลานะครับเต็มเลยนะ เยอะเลยนะ ปลาบูด้วยนะ ก็มาดูผลงานรอบนี้กันนะครับ อันนี้นะครับกุ้งนะครับ ก็ไม่มากนะครับแต่ว่ามันไม่ตายนะครับดูนะครับทิ้งไว้2 วัน 2 คืนนะครับ ไม่ตายเลยนะครับกุ้งครับ นี่ครับ ยัง ดินสดๆอยู่อีกเนี่ยกุ้งนะ ไม่ตายนะ2 วัน 2 คืนนะครับอันนี้ปลานะ กับปลาก็คือไอ้ของที่ตายก็คือเยอะนะครับแต่ผมก็เลือก ทิ้งนะครับเสียดายนะครับตายนะก็นี่ยังไม่ตายนะครับนี่ยังสดๆยังเป็นอยู่นะนี่กับผลงานนะครับ กับเหยื่อ หัวอาหารเป็ดไข่นะครับ รอบที่ 5 นะครับ ก็ยังหมานนะครับ ก็ถือว่าก็ยัง ได้กับข้าวนะครับ วันนี้ครับ ทั้งกุ้งทั้งปลา ปลาบู่ทองด้วยนะครับ นี่ครับ ปลาบู่ทองนะครับ ครับ ครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ลากันก่อน นะครับ กับการ ดักกุ้งดักปลานะครับ กับเหยื่อหัวอาหารเป็ดนะครับ ก็ครั้งนี้ก็คือรอบที่ 5 นะครับ กับผมก็ทิ้งไว้ 2 วัน 2 คืนนะครับ กับผลสรุปนะครับ ก็คือกุ้งไม่ตายนะครับ แต่ว่าปลานะครับ ที่ว่ามันคาวก่อนหน้านั้นนะครับ ก็คือตายหมดนะครับ แต่ของที่ว่าเพิ่งคาวก็คือจะไม่ตายนะครับ ปลานะครับ แต่ว่ากุ้งคือไม่ตายเลยนะครับ ขนาดว่าหมายน้ำลึกนะครับ หมายก็ประมาณ 2-3 เมตร นะครับ ก็ไม่ตายนะครับ กุ้งนะครับ ก็ผมว่า 3 วันก็น่าจะไม่ตายนะครับ กุ้งครับ ก็นี่ก็ผมเก็บกลับไม่แล้วนะครับ ก็ตัวนี้ก็คือแขวนตากไว้นะครับ ก็ให้มันแห้งนะครับ ก็พอว่ามันแห้งเราก็เก็บพับนะครับ เก็บพับไว้เหมือนเดิมนะครับ ก็คือมันก็จะใช้ได้นานนะครับ แต่ถ้าว่าเราเก็บไว้ทางเปียกนะครับ ก็เหล็กอะไรมันก็จะขึ้นสนิม มันก็ ใช้ได้ไม่นานนะครับ มันก็ไม่ทนนะครับ ก็เราล้างเสร็จแล้วนะครับ ล้างแล้วก็เราก็ผึ่งแดด ตากแดดไว้นะครับ ก็ให้มันแห้ง เราก็เก็บพับเหมือนเดิม นะครับ ครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ลากันก่อนนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งกิ้งๆ กันด้วยนะครับ กับช่องบ่าวเด็กใต้คนเดิมนะครับ ครับ ก็เดี๋ยวก็ครั้งหน้านะครับ ถ้าว่ามีเหยื่ออะไรที่ว่า เด็ดๆ นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะพามาลองดักให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้าๆ แล้วก็ FC ทุกๆ คนนะครับ ได้แลได้ชมกับเรา นะครับ ก็น่าจะเป็นพวกอาหารสัตว์นี่แหละ นะครับ เพราะว่าผมก็ <laughs> ไม่ค่อยว่างนะครับ ไม่ค่อยว่างเอามาผสมกันหลายๆ อย่างนะครับ ก็หาไอ้ของที่ว่าหาได้ตามท้องตลาดนะครับ หาง่ายๆ นะครับ ก็พามาดักก็คือมันก็ได้ผลนะครับ กับข้าวนะครับ เหมือนเดี๋ยวผมดักมานะครับ ทั้งอาหารปลาดุก ทั้งอาหารไก่ อาหารปลากินพืช แล้วก็นี่ดักกับ เหยื่อหัวอาหารเป็ดก็ใช้ได้หลายวันนะครับ ดักแบบใส่ขวดลอยนะครับ นี่ก็ตั้ง 5 วันนะครับ ก็เหยื่อก็ยังเหลืออีก นะครับ แต่ว่าผมก็ เทลงน้ำนะครับ ก็ให้ปลา ให้กุ้ง ให้อะไรกินนะครับ ก็คือพอเลยนะครับ เอา <laughs> 5 รอบ 5 วันพอ นะครับ ก็นี่ก็คือกะหมานทุกวันนะครับ ก็ได้กับข้าวทุกวันนะครับ ก็ ถือว่าก็หาอยู่หากิน นะครับ ซื้อมาก็อันก็ไม่ใช่กี่บาทนะครับ มุ้งดักกุ้งดักปลานะครับ เราก็ ดักได้กับข้าวทุกวัน นะครับ ทั้งกุ้ง ทั้งปลา ทั้งหอย นะครับ ครับ ก็วันนี้ก็พูดมากไปแล้วนะครับ ครับ ก็ลากันก่อนครับ สวัสดีครับผม บ๊ายบายครับ